ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเลาะก๊อปตุ๊กกับคุณอาดำรงพุทธา
ครับผมครับสวัสดีครับ
น สวัสดีครับ
ฮะ
วันนี้คนที่ถามมานะคะ
ฮะฮะ
คุณสาธิตประเสริฐศรีคำถามถามมาว่าอยากให้ทั้งสามท่านคุยกันเรื่องมารยาทวัฒนธรรมนิสัยของคนไทยที่เปลี่ยนไป ผมเป็นคนรุ่นเก่าไม่แน่ใจว่าทั้งสามท่านจะเห็นด้วยไหมว่าทุกวันนี้นิสัยคนไทยแย่ลงเห็นแก่ตัวไม่มีมารยาทความอ่อนโยนคุณธรรมลดลงเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร
ครับ ผมเห็นด้วยตั้งแต่เรื่องรอยยิ้มและคนไทยยิ้มกันน้อยลง
อืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
พี่ล้อว่าไงคะ
คือที่จะพูดวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่พูดเองเออเองนะฮะมันเป็นงานที่ทางสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเขารวบรวมมา
ครับ ครับ
เขาแต่ว่าเขาใช้คำดีอ่ะเขาบอกว่านิสัยคนไทยมองนิสัยที่ไม่พึงประสงค์ของคนไทยด้วยกัน ไม่ใช่คนอื่นเข้ามามองเรา
ครับ
คนไทยเรามองด้วยกัน
มองกันเองนะฮะ
มองกันเองนี่มีอยู่ข้อหนึ่งที่เราต้องเจ็บใจก็คือว่าเวลาเนี้ยพวกคนฟิลิปปินส์ในกฎสมาชิกใน AEC ด้วยกันอาเซียนด้วยกันเนี่ย
ฮะ
เวลาคนฟิลิปปินส์ด้วยกันทำอะไรเชยๆแย่ๆเนี่ยเขาจะบอกว่า มึงนี่ไทยไทย
โอ้เป็นคำหยาบอย่างนี้เลยเหรอเป็นคำเรียกว่าต่อว่าหรือว่าด่านั่นเอง
ฮะ
นั่นเองแสดงว่าแย่เพราะหมายความว่าสมมตินะสมมติว่าก๊อฟเนี่ยแย่มากเลยนิสัยก็ไม่ดีหยาบช้าแย่แย่
ครับ เดี๋
อันนี้เรื่องจริงค่ะนี่เรื่องจริง
จริงๆเนี่ย
ยว
ไม่ต้องสมมุติไม่สมมุติเรื่องจริงฮะ
นี่ ทำไมเวลาคุณอาเขาสมมติเสียงเขาเน้นเหลือเกินอ่ะโดยเฉพาะหยาบช้า
และสังเกตไหมว่าไม่เห็นมาสมมุติเป็นชั้นเลย
แล้วมองหยาบช้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยแล้วก็ตุ๊กก็จะบอกว่าก็ก๊อฟเนี่ยมันไทยไทย
อ๋อ
หมายว่าคนฟิลิปปินส์เขาพูดกันอย่างนี้
โอ้โหนี่เขาพูดอย่างนี้เลยฮะ
มันก็ อย่างนี้เลยจริงๆครับ
อย่ามาไทยใส่ฉันอีกหน่อยนะตรงนี้อย่ามาไทยใส่
อย่ามาไทยใส่
โอ้โ
ฉัน
ฉันเนี่ย
หเจ็บปวดอ่ะเจ็บปวดอ่ะ
ใช่ไหมเจ็บปวดนะ
จริงเหรอ
ครับ
มันก็ต้องพูดให้รู้กันเราก็ต้องคุยกัน
อาทิเช่นนี้
ก็ต้องยอมรับความแย่ของเรามันมีอะไรบ้างคะ
ข้อหนึ่งก็คือคน
พี่ล้อ
ครับ
ไทยปัจจุบันนี้ ฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือยคือติดของแพง
คำว่าฟุ่มเฟือยนี่ยกตัวอย่างง่ายๆผมเตรียมตัวอย่างมานะฮะ
ครับ
คนไทยมีกี่สิบล้านคนครับ
โอ้ทุกวันนี้ไม่รู้แล้วฮะ
70 ล้านคน
70ครับ
นะฮะแต่กสทช.เนี่ยแจ้งว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคนไทยทั้งหมดเนี่ย
อันนี้เคยได้ยิน ใช่
93.7 ล้านเบอร์
เอ้า เกินมาจากไหนอีก20 กว่าล้านนะฮะ
ก็แกละมี3เครื่องอ่ะ แกจะพูดทำไม
เดี๋ยวโทษนะพี่
โทษค่ะพี่ล้อโทษค่ะ
จริงๆครับจริงๆครับ
คือ เมียผมฝากมาโกรธเหรอ โกรธเหมือนเป็นเมียเลยอ่ะ คือคนไทยใช้โทรศัพท์เนี่ยมากกว่า1เครื่องต่อ1คน
นี่ ก็ไม่รู้ละมันควรจะมี70 ล้านเบอร์ใช่ไหม
จริงจริงฮะจริง
แล้วก็ไม่ควรจะ70 ล้านเบอร์ในเมื่อเด็กเล็กๆเนี่ยก็ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ
จริงฮะ
แต่เรามีโทรศัพท์มือถือถึง 93 จุดเอาว่า 94 ล้านเครื่องก็แล้วกัน
ฟุ่มเฟือยจริงๆ
ข้อที่2คนไทยมีนิสัยวัตถุนิยม
เห็นคนอื่นมีต้องเอาบ้างอย่างนี้ป่ะฮะ
แปลว่าอะไร ฮะ
เช่นสมาร์ทโฟนเนี่ยมียี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ออกมาฉันต้องมี
อย่าได้ออกอะไรมาใหม่ ต้องไป
ฮะ
ต้องเด่น
ครับ
ถูกไหมอย่างนี้
คนไทยมีรถราคา 20-30 ล้าน
ฮะ
ที่เข้ามาหนังสือพิมพ์ลงว่า 400-500 คันอย่างเงี้ย
ครับ
วัตถุนิยมไหมครับ
ใช่
นิสัยคนไทยที่คนไทยมองด้วยกันซึ่งผมคิดว่า ผมไม่ต้องยกตัวอย่างก็คือมีนิสัยความคิดแตกแยก
โอ
อ๋ออันนี้เห็นอันนี้เห็น
้ อันนี้เห็นกันชัดเจนอยู่แล้ว
ข้ามไป
ข้ามไป
อันนี้เห็นมาก
ข้ามไป
ผมขอนี่ได้ไหมฮะ เห็นแก่ตัว อันนี้นี่เห็นกันทุกวันเอาแค่ง่ายเอา
ยกตัวอย่าง
แค่ข้ามถนน
อ่าฮะครับ
ทางม้าลายเนี่ยเป็นเส้นที่เขาเอาไว้ให้คนข้าม
ครับ
คนไทยขับรถเนี่ยมีไว้ให้เหยียบอย่างเดียว ขนาดทางม้าลายยังไม่ยอมหยุดเลย
ก็เขาไม่เห็นม้าข้ามนี่
อ๋อ คือเวลาจะข้ามถนนต้องจูงม้าไปด้วยว่างั้น
ไม่แต่ในคิดในทางกลับกันทั้งสองฝ่ายค่ะเขามีทางม้าลายตรงนั้นแต่คุณจะข้ามใต้สะพานลอย เขา
อันนั้นไม่
ถูกต้อง
มีเลยแล้วตอนมืดเรานั่งไปเรียนตกใจโอ้ย
ถูกต้องอันนั้นไม่ถูกต้อง อันนั้นมักง่าย
ขึ้นสะพานลอยหน่อยได้ไหม
ทั้งที่แปลว่าสะพานลอยอยู่ใกล้ทางม้าลายใช่ไหมแล้วก็
ทำไมไม่เดินไปอีกหน่อยล่ะแม่คุณวิ่งใต้สะพานลอยเลยอะ
มีเรื่องทายกันว่าถ้าเห็นฝรั่ง โดนรถชนตายอยู่ที่กลางม้าลาย
ครับ
สันนิษฐานว่าเป็นชาติอะไร
เยอรมันครับ
ทำไมอะ
เพราะเหตุใด
เพราะว่าเยอรมันนี่ถ้าหากว่าไปยืนอยู่ใกล้ทางม้าลายปุ๊บเนี่ยรถเขาจะเบรกเอี๊ยดนี้เลย ไม่ได้เขาเคารพกฎจราจรมาก
แต่นี่ถูกรถชนนี่
อันนี้ถูกต้องนะฮะ
เขานึกว่ามาเมืองไทยแล้วเดินข้ามได้เลยไง
ก็ ตุ๊กคืออย่างนี้ไงคือในประเทศเยอรมันเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ถ้าเผื่อผมเคยนะผมไปอยู่ที่เมืองเฟรดริกฮาเฟนบ้านเพื่อนอยู่เดือนหนึ่งเช้าๆก็ออกเดินออกกำลังกายแล้วก็เราก็มายืนเหนื่อยอยู่ตรงทางม้าลาย ปรากฏว่ารถจอดกันทุกคันเลย
อ๋อ
เขานึกว่าจะข้าม
เพื่อ
เขานึกว่า
ใช่ไหม
จะให้เราข้าม
จะข้าม แล้วเขาก็มองหน้าเราเราก็ไม่ข้ามเราก็อะไรเนี่ยนะรถจอดกันเลยคือเมื่อยังไม่ทันก้าวเท้าข้ามนะครับในเยอรมันเนี่ยนะแค่
ฮะ
จ่อรอ
เรายืนอยู่ตรงทางม้าลายเนี่ยเขานึกว่าเราจะข้าม เขาจอดเลย
อืม
แต่นี่คนเยอรมันมาเที่ยวกรุงเทพ
ครับ
ใช่ไหมฮะเห็นทางม้าลายอีกก็เดินลอยชายเปรี้ยง
เห็นทางม้าลาย เพลิดเพลิน
ตายเพลิดเพลินเพราะฉะนั้นคนที่ตายอยู่ทางม้าลายถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนเยอรมันอีกอันหนึ่งที่เจอกับตัวเองเลยนะฮะขับรถอยู่ในนิวซีแลนด์
ครับ
ตอนนี้รถขับตามหลังมายังไม่มา
ฮะ
เราก็จอดริมทางตามนิสัยเราที่อยู่เมืองไทยเราจะเปิดไฟสัญญาณอันตรายแวบๆเนี่ยเขาเรียกอะไรนะฮะ
ฮัตศาสตร์
ครับผม
แวบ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 นะฮะรถทุกคันผ่านมาจอดหมดเลยถามว่ามีรถเป็นอะไรเหรอ
มี ให้ช่วยเหลือไหม
ให้ช่วยเหลืออะไรไหม
ของไทยนี่กลายเป็นว่าให้รู้ว่าฉัน
ให้รู้ว่าเราจอดนะอันตรายนะ
จะจอด
เนี่ย
ฮะแต่ว่าของต่างประเทศเขานึกว่าเรามีเรื่องเดือดร้อนละเครื่องเสียต้องการความช่วยเหลือจะจอดถามอยู่ตลอด นี่คือความแตกต่าง
คุณอาครับทำไมระเบียบวินัยบ้านเรามันดูแบบว่าลดน้อยลงลดน้อยลงเรื่อยๆฮะ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนมั้งผมว่า
น่านี่โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ผมว่าสั่ง
เออ
เดี๋ยวนี่
เราเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเราน่ะอาเขาตอบคำถามไม่ได้ว่า
ไม่ฉันจะดูหน้าเราให้ชัดไงเพราะว่าเมื่อกี้พี่ล้อมองเปี้ยงเลย
คือจะบอกว่าพ่อแม่สั่งสอนแต่เขาไม่จำหรือเปล่า หรือว่ามันไม่มีกฎกติกาในการทำโทษฮะ
ไม่รู้สิ
ผมว่าสำคัญนะพ่อแม่ต้องสั่งสอนนะ
ฮะ
แล้วมันได้ผลจริงๆฮะมันต้องมาจากบ้านทุกอย่างวัฒนธรรมทุกอย่างเนี่ยทำไมเด็กญี่ปุ่นระวังเรื่องการเก็บขยะอะไรเพราะมันก็มาจากบ้าน
อืม
พ่อแม่เขาสั่งสอนมาจากบ้านวันนี้เรามาพูดคนไทยด้วยกันนะ
ครับผม
อีกข้อหนึ่งก็คือคนไทยขาดการคิดวิเคราะห์ เชื่ออะไรง่าย
ฮะ
ควยนะอ่ะเนาะ
ฮะ
ฮะ
อ้าว
อะไร
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
เอา
อ๋อ
คิดอะไรกันหรอ
ควย
คิดอะไรกันหรือเปล่า
หัวใจวูบเลยนะแล้วอยู่ไปคอบยนะอานะ
อ้าวก็นี่ไงพ่อบอก
แล้วยกให้อาด้วย
เออ
คิดวิเคราะห์แล้วก็อ๋อควยเพราะสมัยนี้ตัวย่อเขาเยอะไง
อ๋อ โอเค
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ถูกต้องถูกต้องผมเคยไปบรรยายกับผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งของกรมประชาสัมพันธ์เป็นสุภาพสตรีนะฮะท่านจะสอนพิธีกรโฆษกให้พูดภาษาแล้วท่านก็บ่นว่าภาษาไทยเนี่ยมีคำย่อเยอะเช่น
ครับ
อืม
แล้วท่านบอกเช่นควยโอ้โหท่านเป็นผู้หญิงทำไมกล้าพูดอย่างนี้
ฮะ
เราก็เงียบท่านบอกเข้าใจรู้ไหมคะคืออะไรมันมาจากงานในทหาร ควบคุมเวชภัณฑ์ยา
โอ้โห
อ๋อมันมีจริงๆ
มีจริงๆ
อืม
โอ้อยากอยู่แผนกควยนะ เพราะว่าไม่เราจะได้เบิกดู
แต่
ยาอะไร
เจ็บไข้ได้ป่วยนะ
เจ็บไข้ได้ป่วย
เป็นคนเรื่องชอบเรื่องพวกนี้แล้ว5นิสัยนี้ผมขออนุญาตอ่านรวมเลยนะฮะ5 นิสัยเนี่ยมันจะแก้ได้ไหมครับเห็นแก่พวกพ้องไม่ซื่อสัตย์เล่นการพนัน
ครับ ก็จะไปแก้ยังไงเมื่อมันเป็นนิสัยของคนไทย
ครับมันจะทำให้ประเทศชาติดูแย่ไหมครับอนาคต
แล้วมัน คือขณะนี้เราจะเข้าเป็น AEC ในอาเซียนเนี่ย
ครับ
ถ้าเผื่อนิสัยเราไม่ดีใน10ข้อเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปเทียบกับคนต่างชาติที่เขาเข้ามา เราต้องปรับนิสัยเรา นะฮะคอร์รัปชันเนี่ยเล่นการพนันอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ
ติดเกมติด Facebook งานการไม่ทำอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะครับมันเป็นนิสัยที่บกพร่องที่ไม่ดีของคนไทยเรา
ครับ
เห็นแก่พวกพ้องไอ้นี่เราอยู่ด้วยกัน70ล้านคนแต่พอ600ล้านคนในอาเซียนซึ่งต่อไปตั้งแต่ปี58ปลายปี58เนี่ยมันจะเหมือนเป็นประเทศเดียวกัน
คล้ายๆคล้ายๆอยู่ร่วมกันแล้วนะฮะ
อยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย
อืม
มันจะเป็นปัญหากับเราถ้าเราเป็นคนไม่ดีหรือไม่ค่อยดี
อ่ะ ครับผม
เริ่มแก้วันนี้นิสัยที่ไม่ดีไม่ดีนิสัยที่เมื่อกี้อาพูดอะไรนะเร็วๆหรือชั่วๆนะ
หยาบช้า
พอมีอยากหยาบช้าใช่ไหมหยาบช้าแล้วก๊อฟต้องเลิก
ชอบคำนี้มาก
หรือถ้าก๊อฟไม่เลิกถ้าก๊อฟมีลูกแล้วก๊อฟต้องสอนอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเออ
เลิกนะเราเลิกนะ
ได้อะไรเนี่ยไม่ใช่ผม อ่ะก็ขอบคุณคุณสาธิตมากๆเลยนะฮะสาธิตประเสริฐศรีนะครับอันนี้ก็คือการวิเคราะห์กันเฉพาะคนไทยกันเองนะว่า
ค่ะวันนี้ของมายัง
ใช่ใช่
นิสัยอย่างเนี้ยมันน่าจะปรับปรุงได้แล้ว
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยก็ได้อาจจะเลิกเลยไม่ได้ขอ
ครับ
เออ
ปรับปรุงหน่อยนะคะ
ครับผม
มาอย่างแอโร่มาแล้วคุณผลิตภัณฑ์แอโร่นะคะคุณสาธิตประเสริฐศรีรับไปแล้วก็คู่สร้างคู่สมสมาชิก1
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ จ้ะ
ปีค่ะ
ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ พิธีกรนะคะ Next Face นะคะก้องเกียรติ Expression เครื่องประดับเทวันดาราแกลเลอรี่ และเครื่อง ตกแต่งสวยๆ ของเราคือ Y50
ครับผมถ้าว่าคุณผู้ชมนะครับมีประเด็นอะไรน่าสนใจนะอยากจะให้พวกเรามาลองพูดคุยกันมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับส่งมาได้
มากระตุกเนี่ยเราเหมือนเรากระตุกคนไทยด้วยกัน
กระตุกต่อม ครับผมส่งมาได้นะฮะทางแฟนเพจตรงนี้นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะขอบคุณมากๆครับคุณอาดำรงพุตานขอบคุณ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ พบกันใหม่นะฮะวันอาทิตย์หน้านะครับเวลา 4:15 ทางช่องไทยรัฐทีวีคิดต่างอย่างเข้าใจวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังครู
เอาละครับสวัสดีครับมาแล้วนะครับกับรายการที่เราเจอกันทุกค่ำคืนนี่คือรายการแม่ซื้อเรดิโอนะครับ
พี่คะหนูมีเรื่องปรึกษาค่ะผัวหนูไม่กลับบ้านเลยค่ะพี่คะ
โอ้ยหนูผัวหนูไม่กลับบ้านมาหลายปีแล้วไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่าลืมถ้าหากว่าอยากเสียวอยากมันอยากเสียวอยากมันอยากเสียวอยากมัน
ค่ะ ค่ะเชิญฟังลุงนิมิตนะคะ
ก็ฟังลูกนิมิตสิครับโอ๊ย
เชิญฟัง
เกียรติค่ะ
จะบ้าเหรอ